วันนี้แกงเปรอะค่ะ แกงเปรอะนะคะ แกงเปรอะเห็ดเคโยฮันด้วยเห็ดรวม สามสี่ อย่างเลยค่ะ พอดีว่า วันนี้ได้ของมาครบมาก น้ำเต้าก็ได้มา น้ำเต้าสดสด ปลาร้านัวๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวก็นึ่งข้าวเหนียวทำส้มตำค่ะ เย็นนี้ก็แค่นี้เลยค่ะ อาหารแซ่บๆนัวๆกำลังสับมะละกออยู่ค่ะ ใส่เห็ดเยอะเลยมาก ใส่เห็ดเยอะเลย ใส่หลายเห็ดเลย เห็ดหูหนูก็มี ผักอีตู่ก็ใส่ ผักลุงตู่ก็ใส่นะคะ แล้วก็นี่ก็ผัก ผักข่าค่ะ ผักข่า ผักข่าใช่ไหม ผักข่าค่ะ ผักข่า ใส่สจอตลงไปด้วยค่ะเนี่ยใส่สจอตลงไปด้วย สจอตของลุงตู่ค่ะ คนขับ คนขับเรือดำน้ำ โอเคนะคะ น่ากินมากเลย เสร็จแล้วค่ะ ปิดแก๊ส รอส้มตำค่ะ ไก่ก็อบแล้วนะคะ มีไก่อบด้วยค่ะ ตัวหนึ่ง ใครอยากกินไม่ต้องมานะคะ มีแค่นี้ไม่เผื่อใครค่ะ <laughs> พูดเล่น ใครจะกินมาได้เลย ไปแล้ว